สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับรถเบนซ์นะครับ W210 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ แต่กุญแจรีโมทนะครับชำรุดเสียหายนะครับรีโมทกดไม่ได้นะครับแล้วปัญหาที่เจอบ่อยๆ ก็คือรีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ ต้องไปจี้ใกล้ๆกระจกนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างขั้นตอนการติดตั้งกล่องรับสัญญาณใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับทดสอบระบบรีโมทนะครับ หลังจากติดตั้งกล่องรับสัญญาณเข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมท แบบพับ 2 ดอกนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ1ครั้งครับ เปิดไฟเลี้ยวกระพริบ2ครั้งนะครับ ทดสอบระยะความไกลนะครับ กดได้ไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปไกลๆนะครับ ทดสอบใหม่นะครับ ล็อกครับ เปิดครับได้ไกลนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้กุญแจรีโมทรถเบนซ์นะครับแล้วเจอปัญหารีโมทกดได้ไม่ไกลต้องไปจี้ใกล้ๆนะครับ หรือรีโมทเสียนะครับ สามารถติดตั้ง ใหม่ได้นะครับ 082-616-6655 นะครับ บริการถึงที่ถึงบ้านนะครับ หลังจากติดตั้ง รีโมทเสร็จเรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทของแท้คู่ตัวรถก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการตัดระบบใดๆทิ้งนะครับผม